ทั้งเหนือแล้วอะไรเรียกแตงสา
น้อยหวานแล้วเปรี้ยวดอกรสยักษ์เนี่ย
ฮะ
ก็ตอนเหรอ
รสหวานแล้วเปรี้ยว
หวานครับ หวานครับ
ลูกใหญ่ไหม
หวานหอม
เอาซื้อไปค่ะก่อนตายเกือบ
ก็ตอนเหรอ
ไอ้
จะตายแล้วเพราะว่าเอาไปปลูกไว้ที่ร่มลำไรมันไม่ได้
เนี่ย ชอบเบส
มีการเลือกกิ่งเลือกอย่างไรบ้างครับหรือว่าเลือกได้เลย
ได้หมดครับ
ตอนแรกเราก็
เลือกกิ่งสวยๆก็แล้วกัน
อือหือ
อ่อนเขียว
แล้วก็ตัดไอ้อย่างนี้ออก
ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะยุ่งยุ่ง
อ๋อค่ะ
เรากำหนดว่าต้องโคนหรือปลายยอด ได้หมดได้หมด
ครูพูดไปสอนไปจะได้อัดเสียงด้วย
ตอนแรกเราก็ ทำขายถ้าเราทำขายเป็นพาณิชย์นะครับ
อือฮึ
เราก็วัดไปประมาณ 60-70 เซน
อือ
ก็ประมาณ1ช่วงแขน
อือฮึ
นะครับ แล้วเราก็ตัด
ใบออก
แค่นี้นะครับ
วัดไป70 เซน
60-70 เซน
วิธีแรกนะครับ วิธีคือการปาดนะครับ
อือฮึ
ปาดไม่ต้องลึกครับ
อืม
ปาดเข้าไประวังมือนะครับค่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีดนี่คมนะครับ
ปาดหาข้อใช่ไหม
แล้วเราก็หาไม้มาคั่นเข้าไว้หน่อยนึง
คือหาข้อมันใช่ไหมคะหาตามันแล้วก็ปาดเหนือถูกไหมคะ
ปาดถ้ายอดทิ่มลงเราก็ปาดลงนะครับ
อ๋อ
ถ้ายอดขึ้นเราก็ปาดขึ้น
อือฮึ
ถ้ายอดตั้งขึ้นเงี้ย
อืมค่ะ
เรา
ไม่จำเป็นว่าจะจุดไหนจุดไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
ของเส้นนี้ใช่ไหมคะอ๋อฮะ
ครับ แต่ถ้าเราทำขายนะครับต้องดูให้สมราคานะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าแค่นี้
สั้นไปขายยาก
เราก็ไม่อยากจะซื้อ
ค่ะ
สั้นไปขายยาก
มันไม่สมราคา
ค่ะ
ยาวดี
ถ้าอย่างเงี้ย
อือฮึ
สมราคา
ยาวๆสัก 70 เซน
ยาวดี
อืม
ผมว่า
ครับแล้วเราก็ทาน้ำยาให้เขาหน่อยนึงเพื่อประสิทธิภาพในการออกรากนะครับ
60-70 เร่งรอ
ค่ะ
หาน้อยหนึ่ง
พอถ้าไม่ทาก็ได้ครับมันออกเหมือนกันแต่ออกรากน้อย
อือฮึ
เอาน้อยหนึ่ง
ทาไปที่แผลเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งให้เขาแห้ง
อือฮึ
แห้งแล้วเราค่อยห่อ
อือฮึ
ไม้ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ เอาคาไว้เลย
ค่ะ
ต้องใส่หลายอันเหรอคะ
เอาคาไว้นี่เลย ฮะ
เห็นใส่ไม้ไปสามอ๋อมันหลุด
มันหลุด
โอ้โห
อืม
นึกว่าต้องใส่หลายอัน
แล้วอย่างที่สองนะครับเดี๋ยว
อ๋อทิ้งอย่างนี้ไว้ก่อนให้มันแห้ง
ใช่
ค่ะ
เลือกกิ่งไหนก็ได้ให้มันดูยาวๆ
อือฮึ
ให้มันดูสมราคา ถ้าไม่ตัดมันก็จะยุ่งยากนิดนึงเนี่ยแหละ
ก็ได้มา
อืม
แล้วก็วัดไปเลย ก็ประมาณนี้
60-70 เซน
วิตามินดี
ไม่เป็นไร
อย่างที่สองนะครับ
กล้องจับไว้แล้วกัน
เหยียบตรงกลางเลย
เสียบไปเลยครับ
อ๋อ
แตงกวา
อ๋อปลา
โอเค
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันอะไรนะลำที่มันเล็กๆอะค่ะที่มันไม้เลื้อยแต่มันเป็นลำเล็กอย่างพริกไทยอย่างเงี้ยก้านมันเล็กไหมพริกไทย
ก็
อันนี้แทงกลาง
พริกไทยไม่เล็ก
แทงกลางก็ได้ไง
อ๋อไม่เล็กใช่ไหม
ระหว่างตาเหรอ
แทงตาก็ได้ไงจ๊ะ
ตาก็ได้ตรงไหนก็ได้
อะไรเมื่อกี้
ตรงไหนก็ได้ของเส้นเนี้ย
เพราะว่า
ของเถามันอะ
มันออกรากเพราะเราทาน้ำยาเร่งรากให้เขา
อุ้ยอย่างนี้ก็ทำได้ขายได้เยอะดีเนาะ
ไม่ยาก
<laughs> พี่ว่า
ทำต้น
อย่างเนี้ยจะตอนสองท่อนก็ได้ครับ อุ้ย
อุ้ย รากงอกเลย
มาแล้วน้ำยาเร่งราก
ต้น
ไม่ต้องล้างนะครับ พรุ่งนี้จะไล่
ทาไปที่แผลนะครับ
พาพี่แผล
ทาไปที่แผล
อืม
ทาไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง เอาผ้านี่เช็ดได้
ค่ะ
อันนี้กิ่งหนึ่งประมาณกี่บาท
40 บาทครับ
เสาวรสบ้านนี่ทำได้เหมือนกันไหมคะ
ได้ครับ
ทำเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้เสาวรสยักษ์เหรอ
อันนี้จะอร่อย
หวานใช่ไหม
หวานหอม
ถ้าเกิดเราเสียบอย่างนี้ไว้แล้ว เราไปทำหลาย ๆ อันแล้วลืมอะครับ
อ๋อ การลืมแล้วก็เอาเชือกผูกไว้ เชือกผูกไว้แล้วเราไปทำแล้วก็ผูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลามันจะไม่ลืมไม่หลง
อ๋อ อ๋อ
แล้วน้ำออก
หมายเลขเขียนหมายเลขไว้ก็ได้
ก็ทำหน้าฝนดีทำหน้านี้
ก็ไล่ทีละ
ทำหน้าฝนมันก็ทำได้ แต่ถ้าเราทำแล้วเราต้องปล่อยให้แผลเขาแห้ง ทิ้งไว้สักวันหนึ่ง เวลาห่อมันจะได้ไม่เน่า
อันนี้แห้งแล้วครับ
แห้งเลยเพื่อนเนี่ย
เรา
สมมติว่าแห้ง
สมมติว่าแห้งแล้ว อันไหนที่ปาดไว้นะ ถ้าปาดแบบนี้นะครับ เราเอาแผลไว้ข้างในนะครับ
แต่ว่าข้างใน
เอาแผลไว้ข้างในแบบนี้
ก็มัด
ยัดเข้าไปให้มันลึกๆ แล้วเราก็มัด
เจอกับน้ำยาเร่งรากอย่างเดียว
ถ้าทาบกิ่งจะยากกว่านี้นะ ถ้าทำคนเดียวนะ10 นิ้วต้องใช้ให้หมด10 นิ้ว
อ๋อนี่ก็ทาบกิ่งได้ด้วย
ฮะ
ตัวเนี้ย
อ๋อไม่ใช่
ถ้าทำแบบนี้แล้ว
ไม่พูดถึงว่าทาบกิ่งมันยากกว่านี้
นี่ต้นบ้านโอ้นักเรียน
ตัวนี้ถ้าเป็นพืชแบบนี้ทำแบบนี้ได้อย่างเดียวใช่ไหม
ผูกให้แน่นเลยครับ รากเขาจะได้ออกไว
10 บาทแล้วต้นไปเลย
20 วันถึงงอก
ๆนะครับประมาณ 20 วัน ไม่ทาน้ำยาก็ได้นะครับ รากก็ออกแต่ออกน้อย
ถ้าทำน้ำยายี่ห้ออะไรน้ำยายี่ห้ออะไรดี
ตามเคมีเกษตรนะครับ
B1
ตามร้านเกษตร
มันจะเห็นโผล่ออกมาเลยใช่ไหม
มันรากมันจะขาวเต็มนี่เลย ถ้าทาน้ำยาเร่งรากนะ ถ้าไม่ทามันก็เห็น แต่รากมันจะมีสักเส้นสองเส้นอย่างเงี้ย
แล้วกี่วันมันจะออกราก
20 วันประมาณ 20 วัน
อันเดียว
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆๆๆได้ครับ ยาวๆ ถ้าทำสองตุ้มต้องให้มันยาวกว่านี้
ต้องควันเหมือนตอนอย่างงู้นป่ะ
ไม่ต้องควันก็ทำเหมือนอย่างนี้แหละ
เจาะอันนี้ใช่เจาะ
ต้องให้มันยาวกว่านี้ เพราะว่าถ้าทำสองอันถ้าทำสั้นแค่เนี้ย
มันจะขาย
มันนิดเดียว
เวลาทำขายนี่ชำเสร็จเราต้องทำเสาให้
ต้องเอาไม้ปักผูกให้สวยๆ เนี่ยเอาไปลงถุงแล้วก็ปักไม้แล้วก็เอาเนี่ยพันไม้ แล้วก็ทำให้มันสวยๆถ้าไม่สวยคนก็ไม่อยากจะซื้อใช่ไหมครับ
ให้มันต้นมันตั้งขึ้นอย่างนี้
ใช่ เพราะไปลงถุงก็ต้นมันก็ตั้งขึ้นอยู่แล้ว
อายุเท่าไหร่เนี่ยออกผล
ประมาณ 20 วันครับ
ไม่ใช่ออกผลออกผล
อ๋อ
ปลูกจนออกผลอ่ะ
น่าไม่ถึง
ตัวนี้สำหรับตัวนี้
ไม่ถึงปีเขาเพราะมันเป็นกิ่งตอน ไปปลูกก็พักเดียวก็ออก
แล้วตัวนั้นที่ปลูกแค่กิ่งตอนไหม
หน้าที่
อันนั้นน่ะเหรอ อันนี้ที่ปลูกไว้เป็นเพาะเม็ด กิ่งตอนอยู่นู่นในถุง
เราเริ่มเลยใช่ไหม
เอาเลยครับใครอยากลองครับ
ออกลูกนี่ดูยังไงว่ามันสุกหรือไม่สุกกี่วันที่ดู
มันจะหอมกลิ่นจะหอมแล้วสีเขาจะเป็นสีออกไข่ไก่
นี่ยังเขียว
อันนั้นยังไม่ใหญ่สุดนะ
โอ้ใหญ่จัง
อันนี้ยังไม่ใหญ่สุดบางลูกมีใหญ่สุดใหญ่อย่างนี้เลย
แล้วมันก็หวานอย่างเดียว
หวานหอม
แล้วเนื้อกินไม่ได้กินแล้วแต่
เนื้อก็กินได้ครับแต่มันไม่ค่อยหวานมันจะคล้ายๆแตงไทยอ่ะรสชาติ